มาฟังกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ตัดสินใจการรับราชการทหารของวง BTS ภายในเดือนธันวาคมนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ ล่าสุดเลยค่ะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งเกาหลีใต้นะคะ มีการตัดสินใจการรับราชการทหารของหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลกภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม รัฐมนตรีพักโบคยอง ได้พูดถึงประเด็นการรับราชการทหารของวง BTS ในการตรวจสอบฝ่ายการบริหารของรัฐสภา ในระหว่างการตรวจสอบรียองโฮค่ะ สมาชิก People Power Party ได้มีการตรวจสอบการรับราชการทหารของ BTS รัฐมนตรีพักได้กล่าวว่า การเกณฑ์ทหารของสมาชิกคิมซอกจิน จะมีขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ ดังนั้นทางกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวจะสรุปจุดยืนของเราโดยเร็วที่สุด โดยเขาได้กล่าวต่อว่าเรากำลังทบทวนประเด็นนี้อย่างครอบคลุม โดยพิจารณาในแง่มุมต่างๆ โดยรวมถึงความจริงที่ว่าการปกป้องประเทศเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ และเป็นอันศักดิ์สิทธิ์การรับราชการทหารเป็นสัญลักษณ์ของเราและความเป็นธรรมของ BTS ในการทำให้เกาหลีใต้เป็นที่รู้จักของ K-Culture และทางเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ปัญหาความเท่าเทียมกันในระหว่างศิลปินยอดนิยมอย่าง BTS กับบรรดาผู้ที่ฝึกฝนศิลปะ ผลกระทบต่อกลุ่มเมื่อสมาชิกคนหนึ่งมีการเกณฑ์ทหาร ความคิดเห็นของสาธารณชน และความคิดเห็นของผู้ชายอายุ 20 ปี และอีกมากมาย ซอกจินเป็นสมาชิกที่อายุเยอะมากที่สุดในวง BTS เมื่ออายุครบ 29 ปีตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร เขาต้องเข้ากรมภายในต้นปีหน้าอย่างไรก็ตามหากรัฐสภาผ่านพระราชบัญญัติการรับราชการทหารที่รอดำเนินการ BTS ก็ไม่ต้องรับราชการทหาร นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดค่ะกับเรื่องกรมทหารของหนุ่มวง BTS เราก็มารอดูความเคลื่อนไหวค่ะในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ตามที่ได้รายงานไปค่ะ ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ